ดูยังไงกันนะว่าคนนี้เป็น toxic หรือว่า narcissist อ้อนเชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่า toxic กันมาแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะพอเข้าใจความหมายกันมาแล้วนะคะว่าคำว่า toxic เนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ แล้ว narcissist เนี่ยมันแปลว่าอะไรเหมือนกันแล้วมันเป็นยังไงนะคะ เป็นคนประเภทไหน แล้วเพื่อนๆเนี่ยเคยเจอคนแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันใน EP นี้กันค่ะ Y WORLD Pain Talk ปัญหานี้มีทางออก สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะคะสำหรับ Podcast นะคะ YWORLD Podcast ในช่วง Pain Talk ปัญหานี้มีทางออกค่ะ Toxic นะคะ หรือว่าแปลตรงตัวเลยคำว่าพิษเนี่ยค่ะ ถูกยกขึ้นมาใช้แทนในสิ่งต่างๆนะคะ เช่นคำว่า Toxic People ค่ะ Toxic Relationship หรือว่าอาจจะถูกยกขึ้นมาใช้เนี่ยค่ะ ในกับพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ แล้วก็กลายมาเป็นความหมายของความคิดแย่ๆค่ะแล้วก็พฤติกรรมแย่ๆที่ได้กระทำออกมาจากคนประเภทนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า toxic นี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นที่พูดถึงค่ะ แล้วก็แพร่หลายนะคะ ในช่วงประมาณปี 2010 ค่ะ แล้วก็ได้เริ่มการมาทำเป็นบทวิเคราะห์นะคะ ถึงการเอาคำนี้มาใช้อธิบายถึงพฤติกรรม toxic ในช่วงปี 2014 ค่ะ ในตามหลักจิตวิทยานะคะ จากนักจิตวิเคราะห์ท่านหนึ่งในประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็ได้นิยามคำว่า toxic นะคะ คือคนที่มีลักษณะชอบควบคุมผู้อื่นค่ะ หรือว่าออกคำสั่งกับผู้อื่น สร้างความวุ่นวายนะคะ หรือว่าเรียกร้องความสนใจอยู่เสมอค่ะ หรืออาจจะมีพฤติกรรมที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นจนเกินเรื่อง อารมณ์ประมาณว่าไม่อยากให้ผู้อื่นได้ดีกว่าประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเราเผลอมีพฤติกรรมที่ toxic ออกมาล่ะ อันเนี้ยเราควรทำยังไงนะคะ ตามกลไกการทำงานตามความกลัวในจิตใจของมนุษย์นะคะ จะนำไปสู่การเรียนรู้โดยอัตโนมัติว่าเราควรที่จะปรับตัวกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไง อ้อนจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ลิฟต์ค้างอะค่ะ ที่มีคนหมู่มาก แล้วก็มีคนคนนึงเนี่ยค่ะ พูดขึ้นมาว่าอะไรวะ ไม่น่ามาอยู่ในที่ตรงนี้เลย ถ้าไม่มาก็ไม่มาเจอแบบนี้หรอก ด้วยความกลัวตรงนี้ค่ะ ทำให้สิ่งที่เขาแสดงออกมากลายเป็นพฤติกรรม toxic ที่ทำให้คนหมู่มากเอื่อมระอาค่ะ หากเราเคยเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนจากการกระโชกโฮกฮากอะค่ะ เป็นการทำตัวให้นิ่งที่สุด เพราะหากเราแสดงพฤติกรรมที่กล่าวข้างต้นไปเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ตรงหน้าเนี่ยแย่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คนรอบข้างเราเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ค่อยประทับใจในตัวเราเท่าไหร่นะคะ ลองสังเกตดูนะว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีพฤติกรรมนะคะที่กล่าวไปข้างต้นนี้หรือเปล่านะคะ หรือถ้าหากเราเจอคนที่มา toxic ใส่เรานะคะ การพูดคุยตรงๆอย่างเปิดอกเนี่ยค่ะ ก็เป็นผลดีนะคะ ที่จะทำให้เราปรับความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ค่ะ หรือการที่เพื่อนๆเนี่ยมีเส้นขอบเขตในการที่จะรับฟังปัญหาที่ toxic อะค่ะ ก็เป็นผลดีต่อตัวเราได้เช่นกัน ยกตัวอย่างนะคะ เช่นหากมีคนมาพ่นคำพูดที่ toxic ใส่เราอะค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะกลายเป็นคนที่ toxic ไปด้วยโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจ ดังนั้นนะคะ การหลีกเลี่ยงในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อตัวเราค่ะ แล้วเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่ toxic และคนที่เป็น narcissist บ้างล่ะ จริงๆคนพวกนี้นะคะ เขามีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ ทั้ง toxic แล้วก็ narcissist เนี่ยมีอยู่ในทุกความสัมพันธ์เลยค่ะ ซึ่งในความหมายของ narcissist นะคะ แปลว่าหลงตัวเองค่ะ แล้วมันคล้ายกับ toxic ยังไงนะคะ คือพฤติกรรมของคนเหล่านี้อะค่ะ จะมีความเป็นพิษต่อคนรอบข้างค่ะ คนที่ toxic ใส่เนี่ย ก็จะมีการพ่นคำพูดที่แย่นะคะ พ่นคำพูดที่ดูแย่ แล้วก็ทำร้ายคนรอบข้าง หรือมีการกระทำที่ทำให้คนรอบข้างเอื่อมระอา แต่ว่าพวก narcissist เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นพวกที่หลงตัวเองมาก เป็นคนประเภทที่รู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเองมีความสำคัญอยู่เสมอ มีความสำคัญมากๆ ต้องการรับคำชม คำสรรเสริญตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่มี empathy หรือว่าไม่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ ซึ่งถ้าเราศึกษาประเภทของคนพวกนี้ลงลึกไปอีกอะค่ะ เขาจะแบ่งคนพวกนี้ออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือ overt narcissist และ covert narcissist ค่ะจากข้อมูลนะคะ พบว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็น narcissist เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นพวก low self esteem ค่ะ หรือว่ามองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความสามารถนะคะ หรือว่าไม่ดีพอที่จะจัดการหรือแก้ไขปัญหาได้ พูดง่ายๆอะค่ะ คือเขาจะเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องหาคุณค่าของตัวเอง โดยการกดผู้อื่น ให้พวก narcissist เนี่ยค่ะ ดูสูงขึ้น ความแตกต่างอย่างแรกเลยนะคะ ของคนที่เป็น overt narcissist นะคะ คือเขาจะมีจุดเด่นเลย คือชอบเรียกร้องความสนใจค่ะ แต่ว่าในขณะของ covert narcissist เนี่ย จะเป็นคนที่เงียบๆนะคะ เก็บตัว ส่วน overt narcissist เนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่เขาจะชอบบงการผู้อื่นนะคะ จัดแจงผู้อื่นให้ตรงตามดังใจของเขา แต่ covert narcissist เนี่ยค่ะ จะมีการหลอกใช้ จะมีการหลอกใช้คนแบบอ้อมๆนะคะ ซึ่งคนที่มีลักษณะ overt narcissist เนี่ยค่ะ บางคนเนี่ย คนรอบข้างก็อาจจะสังเกตตัวเขาได้ยากมากนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยแสดงออกมาได้แบบไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่สรุปง่ายๆเลยนะคะ คือ covert narcissist เนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับพวก extrovert นี่แหละ ที่มีการกระทำนะคะ ที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน แต่ overt narcissist จะเปรียบง่ายๆเหมือนกับคนที่เป็น introvert นะคะ แต่มีการใช้คำพูด มีการใช้การกระทำที่เชื่อเราได้แบบเรียบๆ แต่เจ็บทุกประโยคนะคะ คนพวกนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเขาจะชอบเล่นผู้ถูกกระทำเนาะ ออกมาในแนวเรียกร้องความสงสารนะคะ ประมาณนี้ แต่เพื่อนๆนะคะ ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อาจจะคิดว่าเฮ้ย คนพวกนี้ค่ะ เขามีคนคบด้วยหรอ อ้อนจะบอกเลยนะคะว่าคนที่เป็น narcissist เนี่ยค่ะ เขาเป็นพวกที่มีเสน่ห์แล้วก็แพรวพราวมากเลยนะคะ เพราะในครั้งแรกๆเนี่ยค่ะ พวกเขาจะมีความรักตัวเองมากๆนะคะ แต่จะเป็นการรักตัวเองที่มากจนเกินไปอะค่ะ เกินความพอดีไปหน่อยจนกลายเป็นความรักตัวเองอยู่คนเดียวอะค่ะ คนพวกนี้เนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มากเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบคนที่รักตัวเองนะคะ หากเราสังเกตนิสัยของคนที่เป็นทั้ง toxic แล้วก็ narcissist แล้วนะคะ จะเห็นความเหมือนกันเลย ก็คือคนพวกนี้เนี่ยจะมีนิสัยที่ low self esteem ต่ำนะคะ เหมือนกัน เพราะในพื้นฐานการเป็นทั้ง toxic และ narcissist เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่ขี้ขลาด ขี้กลัว และต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยยอมรับและสนใจในตัวเขา ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยค่ะจะมีแผนการที่ทำให้คนรอบข้างมาหลงมาหมกมุ่นกับตัวเขาได้ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆฟังกันมาตรงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจความหมายกันแล้วนะ แต่ narcissist เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันอันตรายกว่า toxic แน่นอนค่ะ โดยงานวิจัยนะคะที่มีชื่อว่า Skinner Pigeon Reward Test นะคะ ที่เป็นงานวิจัยของคุณ B.F. Skinner ค่ะ เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ แล้วก็ได้เป็นนักจิตวิทยาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในศตวรรษที่ 20 โดยงานวิจัยนี้นะคะ เขาได้ดูพฤติกรรมของนกพิราบค่ะ ต่อการกดปุ่มอาหาร ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยปุ่มอาหารก็จะมีอาหารให้ทุกครั้งเลยนะคะ ในเวลาที่นกพิราบจะกดเนาะ เมื่อเอาปากไปจิกปุ่มเนี่ยก็จะมีอาหารลงมาตลอดเลย พอผ่านไปสักพักนะคะ คุณสกินเนอร์พบว่านกพิราบมันจะจิกอาหารเฉพาะเวลาที่มันหิวเท่านั้น เพราะในรอบแรกเนี่ยค่ะ มันจะมีอาหารออกมาทุกครั้งถูกไหมคะ เขาก็เลยปรับให้อาหารออกมาเพียงแค่ 50% เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเมื่อนกพิราบเนี่ยจิกที่ปุ่มกดอาหาร 100 ครั้ง อาหารก็จะออกมาเพียงแค่ 50 ครั้ง แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้อาหารเนี่ยค่ะออกมาน้อยลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะคะ เขาก็ปล่อยอาหารเพียงแค่ 1% เท่านั้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้านกพิราบเนี่ยค่ะ เอาปากไปจิกที่ปุ่มกดอาหารถึง 100 ครั้ง อาหารก็จะออกมาเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น และนี่นะคะคือความอันตรายของคนที่เป็น narcissist ที่กระทำกับเหยื่อค่ะ คือนกพิราบที่เป็นเหยื่อนี่แหละค่ะ จะมีอาการคิดหมกมุ่น หมกมุ่นแต่กับการกดอาหาร กดอาหารอย่างเดียวเลยค่ะ จิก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 อาหารอยู่อย่างเดียว จนนกพิราบขาดใจตายจากการจิกปุ่มอาหารถึง 100 ครั้งต่อ 1 นาที เป็นเวลา 16 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราลองเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของ narcissist แล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหน ใช่ค่ะ คือเขาจะทำให้เรามีความหมกมุ่นกับตัวเขาก่อน ว่าเฮ้ยทำไมช่วงแรกเนี่ยเขาให้เราได้มาแบบเต็มแม็กเต็มเหนียวจังเลย ทำไมเรารู้สึกว่า เฮ้ย คนเนี้ยเขาดูทุ่มเทกับเราจังเลย ซึ่งมันชัดเจนจนน่าสงสัยอะค่ะ แล้วเมื่อเราโดนพวก narcissist ปฏิบัติกับเราแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เลยกลายเป็นคนที่หัวปักหัวปั๊ม เช่นเดียวกับนกพิราบนี่แหละค่ะ เพราะมันมีอาหารให้เราตลอดไง นะคะ ฉันก็เลยจิกเอาอาหารอยู่อย่างนั้น แต่พอพวก narcissist เนี่ยค่ะเริ่มถอย เราก็จะเริ่มสับสนงุนงงและว่าเฮ้ยทำไมสิ่งที่เราเคยได้รับมันน้อยลงเรื่อยๆ เกิดความคิดว่าเราทำอะไรผิดไป ทำไมเขาถึงตีตัวออกห่าง ซึ่งบางทีที่เราคิดนะคะ เราอาจจะคิดหมกมุ่นจนขาดใจตายเหมือนกับนกพิราบก็ได้นะคะ และนี่นะคะก็คือความอันตรายและการกระทำอันหลักแหลมของพวกที่เป็น narcissist ค่ะ หากเพื่อนๆไม่สังเกตคนรักในความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเป็นเหยื่อเช่นเดียวกับนกพิราบก็ได้นะคะ เพื่อนๆรู้หรือยังคะว่าทั้ง toxic และ narcissist เนี่ยมีความอันตรายต่อคนรอบข้างขนาดไหน ลองสังเกตคนรอบข้างตัวเองดูนะคะ เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า ถ้าใครที่เคยเจอแบบนี้เพื่อนๆมีการรับมือยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ Y WORLD